อ่าสวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับเอ่อมา ว่ากันในเรื่อง arpeggio ของ minor กันแล้วกันคราวที่แล้วเป็น major นะคราวที่แล้วที่ผมไล่มันก็เป็น major major ก็ประกอบด้วยโน้ตหนึ่งสามห้าก็มี A C sharp และ E นะครับผมใน pattern สเกลแม่แบบนะครับผมของ คีย์ A นะครับผม A A B C sharp D E F sharp G คราวที่แล้วเป็น A major ก็เอาหนึ่งสามห้าตัวที่หนึ่งก็คือ A ตัวที่สามก็คือ C sharp ตัวที่ห้าคือ E คราวนี้ถ้าเกิดเขาคิดง่ายๆถ้าเป็น major กับ minor เนี่ยแตกต่างกันตัวที่สามตัวที่สาม ในโน้ต ของ ของโน้ตของโครงสร้างนี่ก็คือตัวนี้นะครับตัว C sharp ให้เราใส่แฟลตไปหนึ่งตัวแล้วก็เลื่อนออกไป เลื่อนหน้าไปสมมติอย่าง A major นะครับอ๋อฟังดูช้าๆนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจ A major มา A C sharp E A C sharp E A C sharp E A C sharp นะแล้วถ้าเกิดว่าเป็น minor เราก็ให้ใส่ แฟลต ในในตัวที่สามของโครงสร้าง ตัวที่สามของโครงสร้างก็คือ C sharp ใช่ไหมในที่นี้ ตัวที่สามมันเป็นเอ่อที่เราเล่นตัวที่สามแต่ว่ามันเป็น โน้ตตัวที่สองของที่เราเล่นนะแต่ชื่อมันชื่อตัวที่สามอย่างนั้นเราเล่นเนี่ยโน้ตตัวแรกตัวที่หนึ่งเป็น A ใช่ป่ะ ตัวที่สองตัวที่สองที่เราเล่นคือ C sharp แต่มันเป็นตัวที่สามในโครงสร้างอย่าจำสับสนนะครับผม ตัวที่สองที่เราเล่น คือ C sharp แต่เป็นตัวที่สามของโครงสร้างเออเดี๋ยวจะงงนะส่วนตัวส่วนตัวที่สามที่เราเล่นนี่คือตัวที่ห้าของโครงสร้างสเกล เดี๋ยวพอข้างหลังผมจะเขียนสเกลให้ดูนะครับผมอ่าเอาเอาใหม่นะตัวที่หนึ่ง อันนี้ของ A major ก่อนนะครับผมตัวที่หนึ่ง คือ A ตัวที่สาม คือ C sharp ตัวที่สาม ชื่อมันชื่อชื่อมันคือตัวที่สามนะแต่ตำแหน่งที่เราเล่นเป็นตัวที่สองนะอย่างหนึ่งสองอันนี้คืออันนี้คือการเล่นภาคปฏิบัติหนึ่งสองสามแต่ชื่อที่เรียกมันคือตัวที่หนึ่งอันนี้เป็นตัวที่ สามอันนี้เป็นตัวที่ห้าอ่าเข้าใจนะครับผมแล้วคราวนี้มาเคลียร์อีกอันหนึ่งคือจากนั้นเป็น major ให้มันกลายเป็น minor เราก็ทำการเลื่อนตัวที่สามคือติดแฟลตคือขยับไปข้างหน้าเนี่ยตัวที่สามเราเลื่อนออกไปก็จะกลายเป็น minor ทันทีนะครับอ่าอย่างเช่นอันนี้เป็น major นะ ถ้าต้องการเป็น minor คือ อ่าเราก็ใส่ตัวที่สามหมดเลยตัวที่สามในที่นี้เราก็จำคือเป็นเป็น C sharp ให้กลายเป็น C ก็คือไปก็ไป A C E A C E A C E อ่ามันจะกลายทางนิ้วมันจะเปลี่ยนแล้ว ขยับแค่ตัวเดียว ขยับแค่ตัวที่สามนะครับผมตัวที่สามในนี้ก็คือตัวที่สองที่เราเล่นอ่าเอาดูนะครับ ต้องจำให้ได้นะ เดี๋ยวมันจะสับสนนะครับผมอ่าเป็นหนึ่งสามห้าอ่าก็ที่หนึ่ง แปดสามแล้วก็ห้านะครับผมที่เป็น minor มันจะเปลี่ยนจากทางเดิมนะขึ้นมาเป็น ลูกนี้จะใช้บ่อยนะครับผมมือกีตาร์หลายคนจะใช้นะครับผมทางนิ้วนะครับ ทางก็เป็นอ่าเดี๋ยวดูทางมือขวาด้วยนะฮะ มือขวาก็เป็นดีดลงฮะ ลง ลง ตรงนี้กิ้งนิ้วนะครับผมกิ้งนิ้วลงมา เนี่ยลงลงขึ้น อันนี้จะใช้สองนิ้วนะครับสองนิ้วทาบแล้วกิ้งนิ้วลง ก็เป็น ลูกนี้จะใช้กันเยอะนะครับผม ถ้าเป็นอีวีมาร์ทีมเขาจะส่วนมากเขาจะเล่นลูกนี้นะครับเหมือนกันนะเราไปหาทางนิ้วเองได้เขาเขามาเขาจะมาข้างหน้านะ เนี่ย หรือถ้าเราหาทางนิ้วอะไรที่เรา ที่เราได้เองเราก็สามารถทำเองได้นะครับผม อ่า อันนี้ก็ไปใช้ในของ A minor นะครับผม เราก็ใช้ได้หมดในคีย์ C นะครับผม เราก็ใช้ได้หมด เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเล่นกับ backing track แล้วกัน เดี๋ยวไปรอบหน้า ผมจะเอามารวมกัน ยก arpeggio มาทั้งทั้งคีย์เลย ถ้าว่าคีย์หนึ่งจะใช้ arpeggio ตัวไหน แล้วก็ จะสรุปกันยังไง อันนี้โอเคนะครับผมหวังว่าจะคงเข้าใจนะ ต้องฝึกแยกกับเออ major กันแล้วกันนะเดี๋ยวมันจะงงนะ ถ้าเป็น major ก็เป็นนี่ครับ ถ้าเป็น minor ก็ เสียงมันจะต่างกันครับ minor มันจะให้เสียงที่ค่อนข้างเศร้านะ มันอกหักอกหักอะไรเงี้ย น่ากลัว แต่ถ้า major จะเป็นสดใสกังวานกังวาน ลองดูนะครับผมมันได้หลายลูกนะครับผมเขาเล่นสามสายก็ได้เนี่ยแต่ว่า นี่เขาก็เล่นกันบ่อยนะครับผม แล้วแต่เราเลยครับ แล้วแต่เราเลย หวังว่าคงเข้าใจนะครับผม ลองไปดูนะครับผม อันนี้เป็น ของ minor นะครับผม เอาคราวหน้าเดี๋ยวมาเจอกัน ทั้งคีย์นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ มีอะไรก็ถามนะครับ สวัสดีครับ